หากเหนื่อยนักอยากหยุดพักอยากจะหาสักคนที่เข้าใจ ลดความทุกข์ความสับสนในความร้อนรนให้สิ้นไป หมอต้มยา
สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับรายการหมอต้มยาในวันนี้จะมีวิตามินมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมครับนอกจากยาที่ท่านผู้ชมเคยได้รับไปแล้วในวันนี้จะได้พบกับวิตามินครับวิตามินในการเสริมสร้างบารมีครับสำหรับวิตามินในการเสริมสร้างบารมีนั้นวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในรายการหมอต้มยาวันนี้ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับสำหรับ
ขอเจริญพร
รายการหมอต้มยาที่ผ่านๆมานี้เราได้รับยารักษาโรคจากพระอาจารย์มามากมายแล้วนะครับ
เจริญพร
มาในครั้งนี้นะครับก็อยากจะได้วิตามินรักษากันบ้างนะครับวิตามินเสริมสร้างเพื่อบำรุงร่างกายและรักษาโรคนะครับก็อยากจะให้พระอาจารย์ได้มอบวิตามินให้แก่พวกเราบ้างนะครับ
เพื่อให้ร่างกายเจริญขึ้น
ครับผม
ก็ขอเจริญสุขท่านผู้ชมรายการ ทุกๆท่าน วันนี้รายการธรรมะหมอต้มยาก็มาพบกับท่านอีกเช่นเคย พิธีกรวันนี้มาแปลก ไม่ได้มาขอยา มาขอวิตามิน
ครับ
ก็มาขอก็คงจัดให้ตามที่เหมือนคลินิกเหมือนโรงพยาบาลทั่วๆไป เอาเป็นว่า พิธีกรอยากจะได้วิตามินอะไรที่ไปฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้าน
ครับสำหรับ
ก็ขอให้เอ่ยชื่อวิตามินต่างๆมาก่อน
ครับผมพระอาจารย์ครับผมอย่างแรกเลยครับอันดับแรกเลยก็อยากจะขอวิตามินนะครับอยากจะทราบความหมายนะครับของคำว่าบารมีนะครับวิตามินบารมีนี้เป็นยังไงครับพระอาจารย์
อ๋อ คำว่าบารมีเนี่ย มันมีสองลักษณะ คือภาษาไทยแล้วก็ภาษาธรรมะ
ครับ
ถ้าภาษาไทยก็จะมองว่าคนมีบารมีเนี่ยคือคนรวย คนมีอำนาจ
ครับ
คนมีตำแหน่งสูงๆคนก็จะมองว่าคนนี้มีบารมี แต่ถ้าในทางพระธรรมหรือในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย คำว่าบารมีมาจากภาษาบาลีว่าปารมี
ครับ
แปลว่า ความเต็มแห่งบุญ หรือว่าบุญที่เต็มเปี่ยม นั่นเรียกว่าบารมี ฉะนั้นคนที่ มีบารมีในทางพระศาสนาก็แปลว่าคนที่มีความดีมาก เรียกว่าคนมีบารมี
ครับ
คือคือบารความดีที่ทำแล้วเนี่ยถ้าทำนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันก็ไม่เต็ม เมื่อมันไม่เต็มก็ ถามว่ามีบารมีไหม ก็มีแต่มันมีนิดหน่อย ฉะนั้นให้จำความหมายง่ายๆว่าบารมีแปลว่าความดีที่เต็มหรือว่าบุญที่ทำแล้วเต็มหรือมีจำนวนมาก
ครับก็คือต้องทำให้เต็มแล้วก็มีจำนวนมากด้วยนะครับ
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ในรายละเอียดของบารมีเนี่ยถ้าจะต้องสร้างกันจริงๆเนี่ยไม่ทราบว่าจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับพระอาจารย์
เอ่อเอาความเห็นของเราทุกท่านเนี่ยคงไม่ได้ข้อยุติ
ครับ
ควรจะเอา หลักที่พระพุทธเจ้าวางไว้สอนไว้
ครับ
เท่ากับว่าวันนี้เอาวิตามินไป สิบอย่าง เช่นวิตามิน
ครับ
เอ วิตามิน บี บี หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็สุดแท้แต่ที่ที่เราจะเรียกขานกัน ฉะนั้นวันนี้ก็ขอเริ่มไปที่ บารมีตามหลักของพระพุทธเจ้า
ครับ
นะหรือว่าวิตามินที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ ประการที่หนึ่งทานบารมี หรืออ่านภาษาไทยว่าทานบารมี นี่เป็นบารมีข้อหนึ่ง ที่จะทำให้คนเนี่ยเกิดความดีมากเกิดบุญมาก แล้วก็เป็นที่รักเป็นที่เกรงขาม แต่ถามท่านพิธีกรก่อนว่า
ครับ
ระหว่างคนตระหนี่ กับคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สังคมชอบคนชนิดไหน
สังคมก็ต้องชอบคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สิครับ
คนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่แหละที่เป็นคนมีทาน
ครับ อืมครับ
นะรู้จักแบ่งรู้จักปัน แต่คำว่าทานอย่างเดียวเนี่ยท่านผู้ฟังอย่าคิดว่าต้องใส่บาตรต้องใส่ซองกฐินผ้าป่า
ครับ
ไม่ได้มีเท่านั้น ทานยังมีในเรื่องของให้อภัย ก็เรียกว่าอภัยทาน นี่ก็เป็นวิตามินชั้นยอดที่จะรักษาเยียวยาครอบครัวที่กำลังแตกร้าว ให้แข็งแรง ขึ้นมาทันทีเพราะการให้อภัย
ครับ
การให้ธรรมะคำสอนคำแนะคำนำเหมือนอย่างพิธีกรมีครอบครัว
ครับ
แนะนำบุตรหลานอย่างนี้ก็เป็น ธรรมทานเป็นทานเหมือนกัน นั้นทานศัพท์นี้เป็นบารมีที่ ถือว่าสำคัญมากสำหรับคนเรา
ครับก็คือทั้งทานบารมี นะครับก็จะมี อภัยทาน
อภัยทาน
ครับผม
วัตถุทาน
วัตถุทาน
ธรรมทาน
ธรรมทาน
อย่างรายการ dharmatv01 เนี่ยเน้นไปที่ธรรมทาน เพราะว่าการให้ธรรมะเป็นทานเนี่ยชนะการให้ทั้งปวง ซึ่งรายการก็นำเสนอสาระส่วนนี้อยู่
สำหรับการเสริมสร้างบารมีอีกทานหนึ่งนะครับท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่าการรักษาศีลเนี่ยนะครับถือเป็นการสร้างบารมีอีกทางหนึ่งเนี่ยใช่หรือไม่แล้วจะต้องทำได้อย่างไรนะครับอาจารย์
โอ้อันนี้ตอบได้เลยว่าการรักษาศีลก็คือศีลบารมี ที่ที่ หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบเมื่อสักครู่นี้
ครับ
คือบารมีเนี่ยหรือว่าหลักในการสร้างความดีเนี่ยมีสิบหลัก
ครับ
สิบประการ ถ้าเป็นวิตามินก็คือวิตามินสิบหมวด
ครับ
เริ่มตั้งแต่ทานบารมี ศีลบารมี เนกขมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมี สิบข้อ เพราะนั้นที่ท่านผู้ชมสงสัยใครรู้ถามมาศีลการรักษาศีลนั่นอยู่ในบารมีข้อที่สอง
สิบข้อเลย